สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ยิวพันธบัตรสหรัฐกลับตัวลงค่อนข้างแรงจนต่ำกว่าก่อนรายงาน Non-Farm Payrolls ช่วยยืนยันมุมมองตลาดแรงงานแข็งลวงเมื่อวานนี้ ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาว five year five year forward inflation expectation rate ปิดเมื่อวาน สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตั้งแต่เมษายน สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ ไล่คนออกอาจกลายเป็นปัจจัยเงินฝืดเชิงโครงสร้างระยะยาว ยิวพันธบัตรสหรัฐมีโอกาสปรับตัวลงจากระดับปัจจุบัน เค ที Bond และ เค ที ดับเบิลยู Corp น่าหาจังหวะที่ยิวอาจ rebound ขึ้นมาบ้าง ราคาบอนด์ย่อลงบ้าง ซื้อเก็งกำไร Bear Market Rally for Bonds ซึ่งอาจกินเวลา หนึ่งถึงสาม เดือน คล้ายกับรอบก่อนๆ เป็นอย่างน้อยค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าสาม จุด บวก สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยยังได้ sentiment บวกต่อ fund flow ไหลเข้าต่อเนื่อง ขานรับการเมืองมีเสถียรภาพ ขณะที่ตลาดโลกเริ่มหมุนออกจากกลุ่มเทคโนโลยีสู่ Old Economy ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท และพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทและสกุลเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาคเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกัน โดยปัจจัยเงินบาทมาจากราคาทองคำประกอบกับมีเงินไหลเข้าตั้งแต่ช่วงหลังการเลือกตั้งส่งผลให้เงินบาทแข็งค่าส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดปรับตัวลงเนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากดัชนีทะยานขึ้นแต่ระดับสูงสุดระหว่างวันติดต่อกันมา สาม วัน ขานรับความหวังเกี่ยวกับนโยบายการคลังแบบขยายตัวในญี่ปุ่น นิกิปิดไปที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกนำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและ เอ ไอ หลังจากนายกรัฐมนตรีคุหลี่เฉียงได้เรียกร้องให้มีการผลักดันนวัตกรรมทางเทคโนโลยีและการประยุกต์ใช้ เอ ไอ อย่างครอบคลุม พร้อมกับกระตุ้นให้ทุกห่วงโซ่อุตสาหกรรม เอ ไอ เติบโตอย่างก้าวกระโดด เพื่อปลดล็อกศักยภาพของภาคส่วนนี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์สอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัส ขณะที่ NASDAQ ดิ่งลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดถูกกดดันจากการที่นักลงทุนเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มขนส่ง ท่ามกลางความกังวลว่า เอ ไอ จะก่อให้เกิดภาวะชะงักงานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการขนส่ง ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปด จุด ลบ หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดหก จุด ลบ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า จุด ลบ สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัส โดยลบล้างแรงบวกก่อนหน้านี้ที่ผลักดันตลาดแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังหุ้นกลุ่มการเงินและกลุ่มอุตสาหกรรมร่วงลง ขณะที่นักลงทุนประเมินผลประกอบการของบริษัทจำนวนมากที่ทยอยประกาศออกมา ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันสามร้อยสี่สิบจุดห้าหก จุด บวก ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ สิบสองจุดหกเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสองจุดสี่สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยดอลลาร์ยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าตัวเลขจ้างงานที่แข็งแกร่งจะทำให้เฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัส ลบไป สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสองดอลลาร์แปดสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ ปรับลดคาดการณ์ความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกในปีนี้นอกจากนี้ค่ะ ราคาน้ำมันยังปรับตัวลงหลังมีสัญญาณบ่งชี้ว่าวิกฤตการณ์ในตะวันออกกลางเริ่มผ่อนคลายลง ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเจ็ดดอลลาร์ห้าสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัส เนื่องจากข้อมูลแรงงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐได้บั่นทอนความคาดหวังที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะใกล้นี้ นอกจากนี้ค่ะ การที่ราคาทองคำดิ่งหลุดจากระดับ ห้าพัน ดอลลาร์ ยิ่งกระตุ้นให้ตลาดมีแรงขายเข้ามามากขึ้นสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนเมษายน ลบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ